วันนี้มาคุยเรื่องเต็มเป้โดนความร้อนแล้วคุณค่าจะเสียหายไปไหมนะฮะ ก็ เต็มเป้เนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นอาหาร โปรตีนสูงนะครับประเภทเดียวกับพวก เต้าหู้นะ ประเภทเดียวกับเต้าหู้แต่ข้อดีของเต็มเป้ที่มากกว่าเต้าหู้เนี่ยคือเราทานได้ทั้งหมดเลย คือถ้าเราทำเต้าหู้เนี่ยอย่างผมเคยทำน้ำเต้าหู้แล้วก็ทำเต้าหู้ด้วย ก่อนที่จะเป็นเต้าหู้เนี่ยเราต้องเอาถั่วเหลืองมาแช่น้ำนะครับให้เขาดูดน้ำจนเต็มอิ่ม4 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็เอามาปั่นกับน้ำให้ละเอียดเพื่อที่ให้ตัวโปรตีนในถั่วเหลืองเนี่ยละลายออกมาเป็นน้ำนมถั่วเหลือง แล้วก็กรองมันจะเหลือกาก ถั่วเหลือง เสร็จแล้วเราเอาน้ำนั้นนะไปต้มได้น้ำเต้าหู้ พอต้มเสร็จแล้วเราไป ใส่ด้วยดีเกลือ นะครับจะเป็นดีเกลือแท้ที่มาจาก ทะเลหรือว่าจะเป็นดีเกลือฝรั่งก็ได้ทั้งคู่นะฮะใส่ตอนร้อนเนี่ย ไอตัวโปรตีนในก้อนนั้นนะจะตกตะกอนออกมาตึ๊ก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 แล้วก็บีบเอาน้ำออกมันก็จะกลายเป็นเต้าหู้ นะเต้าหู้เป็นอาหารโปรตีนสูง แต่ว่าใน ถั่ว1 กิโลทำเต้าหู้ก็ได้ประมาณสัก7 ขีดนะ7 ขีด ถ้าใช้เครื่องมือทำที่แบบสกัดได้เยอะๆก็อาจจะได้เกือบถึง1 กิโลนะฮะ ประมาณนั้นเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังเหลือของทิ้งอ่ะ คือน้ำเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้วมันล้างเต็มเป้ก็ต้องใช้น้ำเยอะไม่เหมือนกันมันก็คือเหมือนกันพอๆกัน แต่สิ่งที่เราเสียดายคือเต้าหู้มันเหลือกากถั่วเหลือง นะฮะ ซึ่งกากถั่วเหลืองเนี่ยมันก็จะมียังคงมีโปรตีนใช่ป่ะยังคงมีคาร์โบไฮเดรตสารอาหารอยู่บ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือมีใยอาหาร นะครับปกติแล้วถั่วเหลืองเป็น เมล็ดพืชที่เรากินแบบถั่วเขียวถั่วแดงไม่ได้เพราะว่ากากใยมันเยอะ นะและนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ กากถั่วเหลืองจากการทำเต้าหู้หรือว่าน้ำเต้าหู้มันต้องทิ้งนะฮะหรือว่าเอาไปเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ ถ้าเราทำเป็นเต็มเป้นะเราจะไม่สูญเสียตรงส่วนนั้นเลย นะครับ ไอ้กากตัวนี้มันก็จะอยู่ในเต็มเป้แหละเพราะว่าเราไม่ได้มีการคั้นเอากากออกแล้วเราได้กินถั่วทั้งเมล็ดเลยที่หลายคนเขาชอบเรียกว่า whole bean food อะนะ whole food อะกินทั้งหมดเลยกินทั้งเมล็ดเลย นะฮะอย่างนั้นนะ ทีนี้ คำถามคือเต็มเป้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กึ่งมีชีวิตใช่ป่ะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังไม่ตายอยู่ในเต็มเป้ ถ้าเกิดว่าเอาไปโดนร้อนหรือว่าไปทำอาหารเนี่ย มันจะ คุณค่ามันจะลดลงไหมนะ ตอบได้เลยนะฮะตอบเลยว่า เชื้อในเต็มเป้เนี่ยแข็งแรงค่อนข้างทนนะ คือถ้าเราไม่ได้ต้มสักแบบ หลายสิบนาทีที่น้ำเดือด ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แล้วโดยปกติแล้วการถนอมอาหาร ที่เป็นเต็มเป้เนี่ยนะเรานิยมที่จะเอาไปลวกด้วยครับคือสมมติว่าผมทำเต็มเป้เสร็จละก้อนหนึ่งใช่ไหม แล้วผมกะว่าจะเก็บไว้นานโดยที่ผมไม่แช่ช่องฟรีซนะผมอยากแช่ช่องธรรมดา ผมจะเอาเต็มเป้ก้อนนั้นอ่ะไปต้มก่อน ไปต้ม ในน้ำสัก น้ำเดือดนะอาจจะนาทีนึง หรือกี่วินาทีหรือ2นาทีนะแนวเนี้ยไม่นานนะเพื่อที่ฆ่าเชื้อรอบๆผิวของเต็มเป้ ฆ่าเชื้อรอบๆมันจะเก็บได้นานขึ้น แต่ข้างในนั้นน่ะมันก็ยังมีเชื้อราเต็มเป้อยู่แล้วมันก็ยังเจริญอยู่นะ รอบๆหายไปข้างในเจริญก็แผ่คืนออกมาได้ นะครับดังนั้นถ้าทำเต็มเป้ทำกินเองเราจะได้กินเต็มเป้สดอย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าเต็มเป้สดเนี่ยมันดีมันอร่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปปรุงอาหารเอาไปต้มเอาไปผัดเอาไปนึ่งเอาไปทอด มันก็ยังคงมีคุณค่าของความเป็นโปรไบโอติกอยู่เพราะว่าเชื้อมันทนไงคือนอกจากว่าเราต้มแบบ30นาทีน้ำเดือดอย่างเงี้ยมันคงตายทุกสิ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำอาหารปกติมันก็ยังอยู่ เพราะนั้นได้เต็มเป้มาไม่ว่าจะซื้อมาเป็นแบบแช่แข็งแช่เย็นหรือว่าแบบสดนะฮะ หรือที่ดีที่สุดคือเต็มเป้ที่ทำกินเองเนี่ย นะครับก็ปรุงอาหารได้เลยนะไม่ต้องกังวลว่าโดนความร้อนแล้วมันจะสูญเสียคุณค่า มันยังอยู่อีกเยอะครับคุณค่า นะ ก็ คลิปนี้ก็อยากบอกนะว่า ทำเลยครับไม่ต้องกังวลนะเต็มเป้คือของดีนะเป็นของดีแล้วก็ เป็นอาหารรักโลกอ่ะคือเรากินได้หมดทั้งหมดเลยไม่มีกากเหลือ นะครับแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนาะซึ่งคนที่กิน มังสวิรัติเนาะ ก็มักจะขาดวิตามินดีที่ว่าเกิดจากเนื้อสัตว์แล้วก็การหมักดองแต่ว่าเต็มเป้เนี่ยมีเชื้อราสีขาวของเราเนี่ยนะฮะ Rhizopus oligosporus นะฮะไอตัวเนี้ย มันก็จะ ช่วย ให้เราได้รับวิตามินดีครบถ้วนด้วยนะครับจึงเป็นอาหารที่ เหมาะสมมากๆดีมากๆในการที่จะ ทดแทนเนื้อสัตว์ ก็ท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะแนะนำนะผมมีทำช่อง YouTube ที่มีสร้าง playlist เกี่ยวกับเรื่องเต็มเป้เอาไว้ แล้วก็มีทำFacebook กลุ่มนะครับชื่อว่าคนทำเต็มเป้โปรตีนจากธรรมชาตินะครับในกลุ่มนี้ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอา คลิป ที่ผมทำเนี่ยทยอยลงนะแล้วก็พวกสูตรต่างๆแบบน้ำจิ้มเต็มเป้ที่เวลาเอาไปทำเต็มเป้ทอดอะไรเงี้ยซึ่งได้ทดลองทำกินเองแล้วอร่อยนะแล้วก็อันนี้สูตรนี้เอาไปขายด้วยนะผมก่อนโควิดเนี่ยผมก็มีออกไปตลาดนะออกตลาดแล้วก็ ขายเต็มเป้ทอดด้วยนะครับ work มากๆนะฮะก็ยังไงก็ ฝากทุกคนไว้เดี๋ยวจะส่งลิงก์เข้าไปใน description นะครับไปแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับการทำเต็มเป้กินเองอาหารโปรตีนสูงมีประโยชน์ครับ